ไปฝึกมาเล็กน้อยนะครับผม เอา active เป็นเซลดาครับ เหยียบหัว มา อุ๊ย เยี่ยมยอด ไอตัวมาริโอ พวก combo อะไรมันเหมือน Street นะ คือมาเล่นเหมือนนี่เลยอ่ะไอเกม Street เลยอ่ะ มันขัดขวางการชาร์จเกจเราเว้ย โอ้ยโดน <laughs> ฟาดไม้กอล์ฟ โอ้ยโดนท่าใหญ่มันครับ โอ้โห ultimate power ultimate 3 เกตนะครับเมื่อกี้ ได้ไปละ เอาคืน อุ้ยอุ้ย ไม่โดนนะครับดอกไม้ไฟ เริ่มตึงว่ะ เคอร์บี้อะเคอร์บี้ ตอดก่อน นี่แน่ตัดบนตัดล่างครับ นี่ <laughs> combo combo นี่แน่งัดหน้าไป บล็อกได้เฉย เรางัดบนงัดล่างไปเรื่อยครับ <laughs> จะทำอะไรพี่น้องนี่แน่เหยียบหัว โอ้โหซุปเปอร์ไฟ เล่นยากครับไอ้บอมเบอร์แมนครับผม ระเบิดระเบิด จิ้มมันลิง <laughs> ตีหัว ไม่ได้ใช้ท่าใหญ่เมื่อกี้เลยมันต้องใช้3เกตอ่ะ นี่ จับโอ้โหระเบิดยาว อุ้ย แม่งปาระเบิดเลยเนี่ย แม่อุตส่าห์ได้3เกตแล้วครับกดไม่ติดนะครับไม่งั้นงัดมัน เมโทรย โดนดิพวก แช่แข็ง โอ้ยโดนฝ่ายเดียวเลยกู ขอหน่อย โอ้โหซัดไปครึ่งหลอดครับ นี่ไง ดอกไม้ไฟยัดหน้าไป ลาแมน โอ้เล่นเป็นแล้วเก่งนะครับในตัวมาริโอเนี่ย ตัดบนตัดล่าง นี่ไงท่าเนี้ย โอ้ท่าแบบค่อนข้างดีเลยนะ ไอ้ท่าแบบเหมือนสเปซเจ็ตไอ้ริวอะ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะไอ้หางแรคคูนนะครับผม อันนี้โบนัสครับ มันหันไปอีกด้านหนึ่งอ่ะจบ คือ <laughs> นี่แน่ ยัดหน้าไว้ เตะไปครับช่วงเตะมันยาวครับ โอ้เตะซัมเมอร์ซอน Black Magic นะครับผม Final Fantasy ครับ เก่งนะครับตัวนี้ หมายถึงบอทมันเก่ง มีท่าสตันเลยนะ นี่ไงเจอคอมโบชุดอย่างนี้เป็นไง โอ้โหเหยียบหัวแตก <laughs> ท่าโคตรสวย นี่ต้องเจอเป็นคอมโบอย่างนี้ครับ ถึงจะเอาลงนะครับผม เรียบร้อยสิอย่างเงี้ย ไม่เคยได้ใช้ท่าใหญ่เลยอะ มาอีล็อก อุ้ย โอ้โหจับ <laughs> มาเลยพวก พอเล่นเป็นแล้วมันก็จะแบบรู้จังหวะนะ เหยียบ ไอ้ถ้าตัดล่างอย่างเงี้ยต้องโดนทุบ <laughs> ไอตัว ริวฮายาบุสะเนี่ยผมต้องไปฝึกเล่นนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะ ขอฝึกก่อนเล่นยากครับเนี่ย โอ้ริวมึงอ่ะ หุยอย่างนี้ล่ะริวมึงบล็อกได้ไหม ไอ้ด่านรถไฟไอ้ นินจาไกเด้น2นี่หว่า เหยียบไม่โดน โดนชุดเนี้ย ไอ้ตัวนี้ผมรู้แล้วมันมาจากอะไรชิคมาสเตอร์นะครับผม เป็นตัวละครที่สู้ยากมากครับตัวนี้ นะครับผมเล่นแบบ ไม่ได้เลยเว้ย ต้องตอดเอาอะ โดนอุ้ยเฮียบล็อกได้เฉย โดนไหมโอ้ยโดนพอดี เกือบแล้วครับเราอีกนิดเดียวเราก็แพ้แล้วเนี่ย โอ้ยมันมีเคาน์เตอร์ด้วยอ่ะ เคาน์เตอร์แล้วไง โอ้โห พวก <laughs> ชนะเว้ย Sorry